สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะฮะวิธีทำธุรกิจหรือว่า แนะนำธุรกิจ HKIIMY แบบ Dropship นะฮะ โอเค มาดูกันว่า มันคืออะไรนะครับ มันก็คืออ การที่เปิดโอกาสให้กับทาง คุณนะครับ ขายครีมนะครับ HKIIMY ให้กับทางบริษัทได้ทันที โดยไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้ามาสต็อก ทำให้เราเนี่ยสามารถเริ่มขายสินค้าได้ทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินทุนเลย นะครับ โอเค มาดู process ของขั้นตอนนะฮะว่ามันจะดำเนินการอย่างไรนะครับ มาดูกัน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็เริ่มจากตัวคุณเองนะฮะทำการโปรโมทสินค้านะครับ ทำการตลาดตามช่องทางที่ทางคุณเองเนี่ยถนัดหรือว่าชำนาญการนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เมื่อคุณทำการตลาดไปแล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มลูกค้าหลายๆท่านที่สนใจ แล้วก็จะมาสั่งซื้อสินค้ากับทางคุณนะครับ ในส่วนที่สามนะครับ ลูกค้าของคุณ นะครับ จะชำระค่าสินค้าให้กับทางคุณเนี่ยโดยตรงนะครับ <coughs> ต่อไปก็เป็นส่วนที่สี่นะครับ หลังจากคุณได้เก็บเงินจากลูกค้ามาแล้วนะครับ คุณก็สั่งซื้อสินค้าและชำระค่าสินค้าในราคาทุนกับทางเรานะครับ ต่อไป ทางเราก็จะทำการจัดส่งสินค้าให้กับทางคุณ เอ้ยขอโทษทีฮะให้กับทางลูกค้าของคุณนะครับ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องแพ็คของนะครับ ไม่ต้องออกไปส่งสินค้านะฮะคุณก็จะประหยัดทั้งในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วก็มีเวลาเพิ่มขึ้นเพราะไม่ต้องออกไปซื้ออส่งสินค้าเองนะครับ <coughs> ส่วนทางลูกค้าของคุณเนี่ย ก็จะได้รับสินค้า ในนามของคุณนะครับ เพราะเราจะจัดส่งสินค้า ไปในนามของทางคุณ ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นเบสิกง่ายๆนะครับโอเค เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เริ่มต้นทำธุรกิจได้ง่ายๆนะครับ <coughs> ทางเราเนี่ยก็จึง มีความคิดที่จะเอาระบบ Dropship เนี่ยมา ให้กับทาง กลุ่มตัวแทนของเรานะครับ <coughs> ได้ทำ โอเค เพราะว่ามันไม่ต้องใช้เงินทุน ทำก็ง่ายนะฮะแล้วก็เป็นธุรกิจถูกกฎหมาย แล้วก็สามารถสร้างรายได้ดีนะฮะที่สำคัญเนี่ยมันจะมีรายได้แบบต่อเนื่องด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูเหตุผลว่าทำไมมันถึงต่อเนื่องนะครับ โอกาสนี้เหมาะกับใครบ้างนะฮะ ก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษานะฮะที่ต้องการส่งเสียตัวเองเรียน หรือว่าหารายได้เพื่อซื้อ อุปกรณ์การเรียนหรือว่าเป็นการดำรงชีพ ในส่วนอื่นๆนะฮะก็คืออาจจะเป็นภาษีสังคมนะฮะของอะไรที่เราอยากได้ก็ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร ก็สามารถ หาเงินมาซื้อเองได้นะครับ <coughs> พนักงานประจำที่ต้องมี ที่ต้องการมีรายได้เสริม เนื่องจากว่ารายได้ที่จากเกิดจากงานหลักเนี่ยมันอาจจะไม่พอใช้นะครับ ก็หลายๆคนเริ่มต้นจากเป็นรายได้เสริม ทำไปทำมาก็ อาจจะมาแทนที่รายได้หลักได้เลยนะครับโอเค <coughs> กลุ่มแม่บ้านที่เริ่มเบื่อกันอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านทั้งวัน ก็สมองฝ่อนะฮะมาเริ่มธุรกิจตรงนี้กันดีกว่านะครับโอเค แล้วก็ผู้ที่เริ่มมองหานะครับ <coughs> เริ่มต้นอยากจะขายของออนไลน์นะครับแต่ไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไงไม่มีทิศทางนะฮะก็ลองมาทำตรงนี้ดูก่อนนะครับ โอเค ต่อไป แล้วทำไมมันต้องเป็น HK ทู ไม นะครับ <coughs> เพราะว่า HK ทู ไม เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ดีจริงนะครับปลอดภัย ผ่านอย.นะครับ เป็นสินค้าตอบโจทย์ผู้บริโภคด้วยความจริงใจ ด้วย การทำขนาดทดลองใช้มาให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยได้ซื้อไปทดสอบคุณภาพก่อนที่จะซื้อขนาด สินค้าปกตินะฮะ ตรงนี้ถือว่าเป็นการไม่เอาเปรียบลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้ครีม HK ทู ไม เป็นที่ประทับใจต่อกลุ่มลูกค้านะฮะทั้งในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคานะฮะซึ่งชุดทดลองใช้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับรวมส่ง อี เอ็ม เอส เรียบร้อยนะครับโอเค <coughs> ต่อไป HK ทู ไม เป็นครีมที่ใช้แล้วปลอดภัยนะครับได้ผลจริงที่สำคัญเนี่ย เห็นผลเร็ว ทำให้เกิดปรากฏการณ์นะฮะใช้ดีแล้วบอกต่อกันเนี่ยอย่างล้นหลามเลยทีเดียว นะครับ <coughs> ซึ่ง ทำให้เพิ่มจุดขายของครีม HK ทู ไม เนี่ยก็คือเนื่องจากว่ามันใช้ดีแล้วบอกต่อกันเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่า HK ทู ไม เนี่ยเป็นสินค้าที่ขายตัวเองได้เราอาจจะต้องเหนื่อยในครั้งแรกในการแนะนำครั้งแรก พอลูกค้าได้ใช้ได้สัมผัสแล้วมันเห็นผล นะครับ ได้ผลเร็ว ก็จะเกิดการบอกต่อนั่นคือที่มาของคำว่าครีมขายตัวเองได้นะครับ <coughs> จุดที่จะทำให้มีรายได้ต่อเนื่องที่ค้างไว้เบื้องต้นนะครับ ก็คือ HKIIMY เนี่ยนะฮะเป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดนะครับ หมดแล้วมันใช้ดีก็ต้องซื้อใหม่นะครับ เมื่อซื้อใหม่มันก็เกิดการซื้ออย่างต่อเนื่อง ก็ผู้ใช้ก็ใช้อย่างต่อเนื่อง ผู้ขายก็จะมีรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โอเค อันนี้แหละคือจุดที่น่าสนใจและทำให้มีรายได้ต่อเนื่องนะครับ ตัวคุณสมบัติของครีมเบื้องต้นเนี่ยก็คือมันจะช่วยในเรื่องของสิวฮอร์โมนนะฮะ สิวสเตียรอยด์หน้าพังหน้าโทรม รอยสิวเต็มหน้านะครับ <coughs> หรือว่ารอยดำที่เกิดจากสิว ก็มั่นใจว่า HKIIMY เอาอยู่ ตรงเนี้ยมันจะมีรายละเอียดในข้อมูลสินค้าอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือเอามาให้ดูเบื้องต้นนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็นี่คือชุดทดลองนะฮะ มันจะมีอยู่สองรุ่นก็คือ HKIIMY ชุดทดลอง สองพันสิบ นะฮะ อันนี้จะเป็นธีมสีชมพูนะฮะ อันนี้เป็นแบบสูตรสำหรับผิวหน้าปกติถึงบอบบางนะครับ <coughs> ส่วนใครที่เขาเรียกว่าหน้าไม่ค่อยแพ้อะไรง่ายๆ ต้องการความเข้มข้นสูง หรือว่าทำให้เห็นผลเร็วขึ้นนะครับ ก็จัดไปเลยครับ ชุดทดลอง สองพันสิบสี่ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าความเข้มข้นสูงกว่าตัวสีชมพู โอเค ถ้าเราได้ลองใช้แล้วมันโอเคนะฮะ ก็มาเริ่มประหยัดเงินกันนะครับ ตอนนี้สำหรับกลุ่มลูกค้านะฮะ ก็ซื้อชุดใหญ่ไปเลยฮะ มี หก ตัวนะฮะ เพิ่มโทนเนอร์ขึ้นมากับรอบดวงตานะครับ ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ ชุดนี้จะใช้ได้อยู่ประมาณ สาม เดือนนะครับ <coughs> สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อเริ่มต้นทำธุรกิจนะฮะ หรือว่าเป็นตัวแทนแบบ dropship กับเรานะฮะ ก็คือเราจะสร้างแฟนเพจนะฮะใน Facebook ให้กับคุณนะครับ พร้อมระบบสั่งซื้อออนไลน์นะครับ แล้วก็จะสอนนะฮะวิธีการทำการตลาดผ่าน Facebook เปิดร้านใน ไลน์ Shop ให้นะครับ วิธีการทำการตลาดผ่าน ไลน์ นะครับ โอเค ด้วยประสบการณ์การทำธุรกิจออนไลน์ หรือว่าขายของออนไลน์เนี่ยมาไม่น้อยกว่า สิบห้า ปีนะครับ โอเค เรียนเชิญนะฮะมาร่วมธุรกิจกันนะครับ รับรองมั่นใจได้นะครับ ก็ติดต่ออาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็คือ ดับเบิลยู ไอ เอ็น ที ยู ที เอช ได้นะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาหรือไม่ก็ส่งอีเมลติดต่อทางคุณวินทัศน์ได้โดยตรงนะครับ โอเค ก็เรียนเชิญมาร่วมงานกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ